ก็จะเป็นความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการจัดการอาชีวนามัยเบื้องต้นเนาะ ก็เขาก็มีพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนาะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานเนาะ แล้วก็กฎหมายอื่นๆเนาะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เร็วๆนี้กี่ปีที่แล้ว สี่สิบ สิบปีได้แล้วสิบปีที่แล้วเนาะ ก็เป็นเกี่ยวกับการกำหนดให้เจ้าของสถานประกอบการ ดำเนินการด้านอาชีวนามัยแก่ลูกจ้าง ผู้ปฏิบัติงานเพื่อให้เกิดความปลอดภัย จาก โรคแล้วก็อุบัติภัยอุบัติเหตุต่างๆรวมถึง save เนาะ save สุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายที่ดีด้วย รวมถึงให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ นอกจากนี้เจ้าของประกอบการ เนาะก็ยังได้จัดการด้านความปลอดภัยให้แก่ลูกจ้างหรือผู้ปฏิบัติงานเนี่ย เพื่อให้หรือช่วยให้ลูกจ้างเนี่ยเกิดความภักดี ความซื่อสัตย์ต่อองค์กรเนาะทำงานได้อย่างเต็มกำลัง และสามารถ และแสดงความสามารถแล้วก็ก่อให้เกิดผลดีต่อองค์กรได้นั่นเอง ก็ควรจะเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดเนาะ กรณีที่องค์กรมีผลกำไรที่ดี สามารถจัดให้มากกว่าที่กฎหมายกำหนดได้ ซึ่งสามารถจูงใจการทำงานของลูกจ้างในองค์กรได้ดีด้วยเนาะ การจัดการด้านอาชีวนามัยก็จะแบ่งได้ สองประเภทด้วยกันเนาะในสถานประกอบการก็จะแบ่งได้สองประเภทประเภทแรกประเภทที่หนึ่งก็จะเป็นการจัดการตามกฎหมายอ่า ก็จะมีสวัสดิการต่างๆตามที่กฎหมายกำหนดก็ได้แก่อะไรบ้างจัดน้ำดื่ม จัดห้องน้ำจัดห้องพยาบาลต่างๆบริการแก่เอ่อแล้วก็บริการทางการแพทย์เนาะ แล้วก็รวมถึงความปลอดภัยสภาพแวดล้อมในการทำงานอ่าอันนี้ก็จะเป็น จัดตามกฎหมาย เนาะ อ่าประเภทที่สอง ก็จะเป็นนอกเหนือจากที่กฎหมายกำหนด อ่าก็มีอะไรบ้าง ก็จะเป็นนโยบายเนาะของเจ้าของสถานประกอบการ ของเราก็จะมีการบริหารจัดการเพื่อ สนองประโยชน์ให้แก่ลูกจ้างเนาะก็รวมถึงมีการให้กำลังใจมีการสร้างแรงจูงใจให้กับ ลูกจ้างของเรา ในการปฏิบัติงานยกตัวอย่างเช่น การมีรถรับส่งเนาะจากสถาน จากสถานประกอบการไปสู่ตัวที่พักนั่นเอง แล้วก็มีการแจกชุดยูนิฟอร์มเนาะในการปฏิบัติงาน อะไรอีกรวมถึงโบนัสเนาะ ในสิ้นเดือนก็มีการจัดแจก โบนัสหรือตัวเงินเพิ่มเข้าไปให้แก่ลูกจ้าง อะไรอีกการพาไปเที่ยวเนาะ แล้วก็รวมถึง การให้ส่วนลดลดในการซื้อผลิตภัณฑ์ขององค์กร ยกตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นเราทำงานตัวของบริษัท อา อาหารแช่แข็ง หรืออาหารสำเร็จรูปอย่างเงี้ย เขาก็จะมีนโยบายโดยการให้ลูกจ้าง ซื้อของในราคาต้นทุนเนาะ นั่นเอง ต่อไป บุคลากรในการจัดการอาชีวนามัยและความปลอดภัยมีใครบ้าง หนึ่งได้แก่เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน อันนี้เขาก็จะหมายถึงบุคคลหรือนักวิชาการที่มีความรู้ด้านอาชีวนามัยความปลอดภัย แล้วก็และสภาพแวดล้อมในการทำงานเป็นอย่างดี นั่นเอง โดยตระหนักถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ประเมินอันตรายได้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายนั่นเอง เขาก็บอกว่ากฎกระทรวงเนาะ ก็ได้กำหนดมาว่าในการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยอาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน เนาะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนาะก็แบ่งนะ แบ่งเจ้าหน้าที่ระดับความปลอดภัยไว้ห้าระดับ ได้แก่ เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในระดับหัวหน้าเนาะหนึ่งเนาะสองก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับบริหาร สามก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน สี่เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับเทคนิคขั้นสูง ห้าเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับวิชาชีพนั่นเอง เขาก็จะมีหน้าที่มีความรับผิดชอบเนาะ ในการปกป้องคุ้มครองลูกจ้างทุกคนให้มีความปลอดภัยอันนี้ ซึ่งหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับวิชาชีพมีสิบสองประการเนาะ หนึ่งเขาทำอะไรบ้างหนึ่งตรวจสอบ แล้วก็เสนอแนะให้นายจ้างเนี่ยปฏิบัติตามกฎหมายเกี่ยวกับความปลอดภัยต่างๆรวมถึงสิ่งแวดล้อมด้วยสิ่งแวดล้อมในการทำงานนั่นเอง สองก็จะวิเคราะห์งานเพื่อบ่งชี้อันตรายแล้วก็กำหนดมาตรฐานการป้องกันอันตรายได้นั่นเอง สามประเมินความเสี่ยงด้านความปลอดภัยในการทำงานเนาะ สี่วิเคราะห์แผนโครงสร้างต่างๆโครงการต่างๆนั่นเอง จัดทำข้อเสนอแนะมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงานเสนอต่อนายจ้าง แล้วก็ประเมิน เนาะการปฏิบัติงานของสถานประกอบการให้เป็นไปตามแผน แล้วก็รวมถึงแนะนำลูกจ้างเนาะให้ปฏิบัติตามข้อบังคับนั่นเอง รวมถึงมีการจัดอบอบรมให้แก่ลูกจ้างเนาะ แล้วก็มีการเก็บรวบรวมสถิติเก็บข้อมูลต่างๆเพื่อจะทำรายงานแล้วก็เสนอ แนะเกี่ยวกับประสบการณ์หรืออันตรายต่างๆเนาะที่เกิดการเจ็บป่วยได้เนาะหรือเกิดเหตุ ขึ้นนั่นเอง อ่ะสองก็จะเป็นนัก สุขศาสตร์อุตสาหกรรม อันนี้ก็จะเป็นบุคคลเนาะที่มีความรู้ด้าน แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการประเมินอันตรายที่เกิดจากสภาพแวดล้อมในการทำงานโดยการคาดคะเนตระหนัก ความเอ่อแล้วก็ควบคุมอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้เนาะ รวมถึงโดยจัดโครงการด้านสุขศาสตร์อุตสาหกรรมโดยตระหนักถึงชีวิต ให้แก่ผู้ปฏิบัติงานนั่นเอง อ่าโอเคบุคคลที่เกี่ยวข้องหรือบุคลากรในการจัดการอาชีวะ คนที่สามคือใครคือพยาบาลเนาะพยาบาลอาชีวนามัยก็จะเป็นผู้ให้บริการด้านสุขภาพของคนงานเนาะ โดยมีขอบเขตการทำงานได้ทั้งหมดสี่ด้านได้ด้วยกันก็คือได้แก่การส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรคแล้วก็การรักษารวมถึงการฟื้นฟูสภาพของคนงานเนาะอันนี้ก็จะเป็น สี่ด้านของพยาบาลนั่นเอง ด้านอาชีวนามัย ก็จะมีหน้าที่โดยประสานงานเนาะระหว่างคนงานและประสานเอ่อตัวของสถานประกอบการเอง รวมถึงการแนะนำสถานประกอบการให้มีการจัดกิจกรรม หรือจัดบริการเนี่ยที่เหมาะสมแก่คนงานด้วย อ่าบุคลากรคนที่สี่คือใคร ก็คือแพทย์เนาะ แพทย์อาชีวนามัย ก็จะเป็นแพทย์ที่มีความรู้เกี่ยวกับประสบการณ์เกี่ยวกับโรค เนาะที่มาจากสาเหตุการทำงานด้วยกัน ที่มีแสดงแสดงอาการเนาะ แบบเรื้อรังหรือแบบเฉียบพลันด้วยกัน สามารถรักษาอาการเจ็บป่วยของคนงานด้วย เนาะแล้วก็ช่วยให้คนงานมีสถานที่ทำงานที่สะอาดและปลอดภัย รวมถึงดูแลและทดสอบตามที่จำเป็นเพื่อดูแลสุขภาพของคนงาน ก่อนจะเกิดโรคเนาะจากการทำงานด้วย อ่าบุคคลที่สี่ก็คือ อ่าบุคคลที่ห้า เนาะก็คือนักกายศาสตร์ ก็จะเป็นผู้ที่สามารถเนาะ ออกแบบงาน และสถานที่ปฏิบัติงานให้เหมาะสมกับคนเพื่อเอื้ออำนวยการในความสามารถทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นเนาะ อ่าบุคคลที่หกก็คือ นักพิษวิทยา คือใคร คือผู้ที่มีความรู้ด้านกลไกการก่อพิษของสารเคมีต่างๆภายในโรงงานเนาะ ภายในสถานที่ทำงานของเรา โดยเขาเนี่ยสามารถประเมินความเสี่ยงและโอกาสที่จะเกิดได้รับสารพิษเหล่านั้นเนาะ โดยยังต้องมีการค้นคว้าวิจัยพัฒนา แล้วก็ หาสารเคมีตัวใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเพื่อความปลอดภัยในการทำงานนั่นเอง อ่ะบุคลากรคนที่เจ็ดคือวิศวกรเนาะ ก็เป็นบุคคลมีหน้าที่ในการออกแบบ ซึ่งแบ่งออกได้หลายสาขาด้วยกันก็ยกตัวอย่างเช่น วิศวกรโยธาวิศววิศวกรเครื่องกล วิศวกรไฟฟ้า เป็นต้นและอะไรอีกสาขาแต่ละสาขาก็ทำหน้าที่ออกแบบงานตรวจสอบแก้ไขในหน่วยนั้นๆเนาะ วิศวกรไฟฟ้าก็จะอยู่ดูแลควบคุมของ ไฟฟ้าที่เป็นแหล่งกระจายนั่นเอง อ่ะบุคลากรคนที่แปดก็คือนายจ้างเนาะ เป็นผู้ที่ตกลง รับลูกจ้างเข้าทำงานโดยจ่ายค่าจ้างให้ อันนี้ก็จะเป็นตัวของนายจ้าง โดยมีบทบาทสำคัญก็คือเป็นผู้สนับสนุนตัวของงบประมาณ เพื่อใช้ในการใช้จ่าย ในการดำเนินงานด้านความปลอดภัยของคนงาน แล้วก็ปกป้องคุ้มครองสุขภาพของคนทำงานนั่นเอง แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดี เนาะต่อองค์กรด้วย อาบุคคลสุดท้าย ลูกจ้างหรือพนักงาน เนาะ เป็นผู้ที่ตกลงทำงานกับนายจ้าง นั่นเอง โดยได้รับค่าจ้างเป็นแหล่ง เป็นแหล่งสำคัญเนาะ รวมถึงต้องเข้าใจขั้นตอนการทำงานวิธีการทำงานแล้วก็ อันตรายต่างๆเนาะที่เกิดจากการทำงานไม่ว่าจะเป็นตัวของเครื่องจักรเอง เนาะ เข้าใจขั้นตอนการทำชัดเจน นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นจะเป็นบุคลากรในการจัดการอาชีวนามัยและความปลอดภัย ทั้งหมดแปด บุคคลด้วยกัน ที่เราต้องทราบเนาะ อ่ะ ต่อไปหน้าร้อยยี่สิบแล้วนะ อ่ะก็จะเป็นหลักการจัดการอาชีวนามัยเนาะในการในสถานประกอบการ นั่นเอง โดยมีแนวคิดในการทำงานก็คือต้องการให้คนงานเนี่ย เกิดความสุขในการทำงานปราศจากอุบัติเหตุเนาะ หรือมาจากโรคของการทำงานนั่นเอง ก็จะมีแนวคิดทั้งหมดแปดองค์ประกอบด้วยกันเนาะ องค์ประกอบแรกก็จะเป็นตัวของนโยบาย นั่นเอง นโยบายตัวนี้เนาะ ก็คือสถานประกอบการทุกแห่งก็คือต้องจัดทำ ไว้เนาะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ สภาพแวดล้อมในการทำงานเพื่อใช้เป็นแนวทางดำเนินงานนั่นเอง โดยหนึ่งก็จะให้ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับสถานประกอบการ สองก็จะให้เจตจำนงของผู้บริการ ที่ต้องการจัดการระบบอาชีวะและความปลอดภัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน สามรวมถึงการป้องกันอันตรายและการส่งเสริมสุขภาพของคนงาน สี่ร่วมมือ ความร่วมมือของบุคลากรในองค์กร ห้าการจัดสรรทรัพยากรอย่างเพียงพอเนาะ หกก็คือการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เจ็ดก็คือความสอดคล้องกับกฎหมายนั่นเอง โอเค หลักที่สองหรือแนวคิดที่สองก็คือการจัดการ การจัดการก็คือมีการจัดโครงสร้างการดำเนินการเนาะ พร้อมกำหนดหน้าที่รับผิดชอบอย่างชัดเจนนั่นเอง เพื่อให้เกิดการประสานงานอย่างถูกต้องเนาะ แล้วก็รวมถึงมีการจัดตั้งคณะกรรมการด้านความปลอดภัยและความและชนะอาชีวนามัยนั่นเอง สามก็จะเป็นการวางแผนเนาะ แนวคิดที่สามก็จะเป็นการวางแผน การวางแผนในที่นี้ ก็คือการวางแผนด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย รวมถึงสภาพแวดล้อมในการทำในการทำงาน ให้เป็นขั้นตอนเนาะ โดยมีขั้นตอนดังนี้ โดยหนึ่งก็คือทบทวนสถานะเริ่มต้น นั่นเอง โดยประเมินหรือทบทวนสถานะโดยการ เอ่อ โดยการดูว่าความเสี่ยงนั้น ต่อหรืออุบัติเหตุเนี่ยมีมากน้อยเพียงใดเนาะ โดยนำกฎหมายเนี่ยมาพิจารณาควบคู่กันเนาะ หากยังไม่สมบูรณ์ก็จะเร่งดำเนินการให้ครบถ้วนนั่นเอง ให้เป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดด้วย อะอะไรอีก การวางแผนขั้นที่สองก็คือการบ่งชี้อันตรายและประเมินความเสี่ยง ก็จะเป็นการค้นคว้าอันตรายที่อาจเกิดขึ้น โดยใช้โอกาสและความรุนแรงของอันตรายเป็นเกณฑ์ในการประเมิน เนาะ อันนี้ก็จะประเมินความเสี่ยงก่อนเนาะ อ่ะขั้นที่สาม ก็จะเป็นการบริหารจัดการความเสี่ยง ก็เป็นการใช้แผนหรือมีการวางแผน นั่นเอง ก็คือนำแผนที่เราคิดคิดมาเนี่ยก็นำไปใช้เนาะเพื่อลดความเสี่ยง นั่นเอง ว่ามีความเสี่ยงน้อย ก็เพื่อให้มีความเสี่ยงน้อยลงเนาะให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยนั่นเอง แนวคิดที่สี่ เนาะ ก็คือนำไปปฏิบัตินั่นเองก็คือการนำแผนงาน เนาะด้านอาชีวะแล้วก็สภาพแวดล้อมความปลอดภัยต่างๆไปควบคู่กับการทำงานการปฏิบัติงาน โดยมีการกำหนดผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน รวมถึงมีการกำหนดเวลาที่แน่นอน และมีการจัดสรรทรัพยากรมาใช้อย่างเพียงพอ อ่ะแนวคิดที่ห้า ก็คือ <coughs> การประเมินผล ประเมินผลยังไงประเมินผลว่าหลังจากมีการดำเนินการแล้วเนี่ย เป็นไปตามแผนไหมเนาะ บรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ไหม เนาะก็มีการกำหนดตัวชี้วัดการประเมินต่างๆนั่นเอง แล้วก็สู่การปรับปรุงเนาะในที่สุด อ่าขั้นตอนสุดท้ายเอ่อขั้นตอนนี้ก็เป็นการปรับปรุงเนาะ เจ็ดแนวคิดที่เจ็ดก็จะเป็นการตรวจสอบต่างๆเมื่อมีการปรับปรุงแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบเนาะ ตรวจสอบโดยว่าการดำเนินการของเราเนี่ยหรือแนวคิดที่ต่างๆที่คิดหรือเป็นนโยบายที่คิดมาตั้งแต่แรกเนี่ยมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใดเนาะ แล้วก็สามารถป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นได้หรือไม่ รวมถึงตรวจสอบว่ามีการกำหนดระยะเวลาในการตรวจสอบไหมเนาะ แล้วก็ต่อไปก็ควรจะเป็นการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เนาะ ก็ควรจะมีการทบทวนเนาะการดำเนินการอยู่เสมอ หากพบ ข้อบกพร่อง ก็ควรจะรีบแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงทันทีเนาะอาจจะมีข้อเสนอแนะด้วย ในการแก้ไขปัญหาต่างๆนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นหลักหรือแนวคิดเนาะในการจัดการอาชีวอนามัยในสถานประกอบการ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะหัวข้อสุดท้ายแหละ อันนี้เขาก็ยกตัวอย่างกิจกรรมด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย อ่ะอันแรกก็คือเขาก็จะมีการจัดอบรมเนาะ ความปลอดภัยต่างๆให้แก่บุคลากรหรือคนงาน นั่นเอง โดยยกตัวอย่างเช่นการอบรมปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนาะ การสาธิตของการปั๊มหัวใจ นั่นเอง อะไรอีก รวมถึงมีการจัดกิจกรรมห้าสอเนาะ ให้แก่ ผู้ปฏิบัติงานหรือคนงานของเรา ให้มีสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดีอ่ะย้อนกลับไปห้าสอห้าสอมีอะไรบ้างลูก ถามทุกรอบห้าสอมีอะไรบ้าง ยังฟังอยู่ไหม
ฟังอยู่ค่ะ
อ่าห้าสอมีอะไรบ้างลูก ห้าสอมีอะไรบ้าง อ่ะเร็วช่วยกันตอบเร็ว
สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ แล้วก็สร้างนิสัยค่ะ
อืมโอเค <coughs> ก็คือต้องครอบคลุมตั้งแต่คนงานเนาะจนถึงระดับผู้บริหารนั่นเองในตัวของห้าสองเนาะอ่ายกตัวอย่างเขายกตัวอย่างมาอีกนะกิจกรรมที่สามก็คือโครงการ Safety First หรือภาษาไทยก็คือปลอดภัยไว้ก่อนเนาะการปลอดภัยเป็นอันดับแรกอันนี้ก็จะเป็นโครงการเกี่ยวกับป้องกันป้องกันต่างๆอันตรายที่เกิดจากอุบัติเหตุการทำงานเนาะโดยยึดหลักของตัว Safety นั่นเอง <coughs> ความปลอดภัยเนาะเพื่อลดอาการเจ็บหรือสูญเสียแก่ชีวิตรวมถึงทรัพย์สินลงได้ Safety First อ่ามีอะไรบ้างอันดับแรกก็คือการป้องกันจากตัวบุคคลก็มีการกำหนดอย่างเคร่งครัดเพื่อให้คนงานแต่งกายให้เรียบร้อยรัดกุมเนาะเพื่อป้องกันอันตรายจากสารเคมีหรือมลพิษต่างๆได้สองก็จะเป็นการป้องกันป้องกันตัวของเครื่องมือเครื่องใช้เนาะในการจัดวางเครื่องมือเครื่องใช้ให้เป็นระเบียบเนาะรวมถึงการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอเนาะมีการบำรุงเครื่องจักรอยู่เสมอเนาะเพื่อไม่ให้เกิดความชำรุดและสิ่งที่ตามมาก็คืออันตรายต่อผู้ใช้งานได้สามก็จะเป็นการป้องกันจากสภาพแวดล้อมโดยมีการจัดพื้นที่การทำงานเนี่ยให้มีความสะอาดปลอดภัยเนาะจัดของให้เป็นระเบียบนั่นเองแล้วก็ปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัดเนาะเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้อ่ะตัวอย่างที่สี่ก็คือการตรวจสุขภาพพนักงานประจำปีนั่นเองควรจะตรวจสุขภาพอย่างน้อยปีละสองครั้งเนาะอันนี้ย้ำควรจะตรวจโรคเบื้องต้นเนาะที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ว่าจะเป็นตัวของเรื้อรังหรือเฉียบพลันนั่นเองแล้วก็รวมถึงมีการจัดอบรมเนาะในขั้นต้นอบรมต่างๆอบรมพฤติกรรมในการทำงานเนาะเพื่อให้มีความปลอดภัยท่านั่งท่ายืนที่เหมาะสมอย่างเงี้ยควรจะจัดให้ผู้ปฏิบัติงานกิจกรรมตัวอย่างที่ห้าก็คือกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพเนาะในสถานประกอบการเช่นมีการจัดแข่งขันกีฬาเนาะการจัดกีฬาเต้นแอโรบิกต่างๆเนาะเพื่อส่งเสริมสุขภาพให้ผู้ปฏิบัติงานได้โดยมีการออกกำลังกายนั่นเองจบไปแล้วกับหน่วยที่หก